มันไม่หล่น มันไม่หล่นใส่แก้วเหรอ
ไฟเย็น
ให้คุณเพื่อนฝรั่ง
มันเน่มันเน่มันเน่ กระจอกจังวะ อ้าวเนี่ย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 
ของกูเหลือเท่านี้ละจ๊ะ
ยังมีอีกยังมีอีก
ไอ้นี่นี่มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยไปทำกับพระกับเณรอย่างนั้นได้ไงวะบาป จิตชื่นบานสาลานเลิน
อะไรของพี่เนี่ย
ลงทำไม ความกลมเป็นอะไรเพียง
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง ส่วนใหญ่ถ้าแบบ
พี่ไม่โฟกัสเลยแก
มัน
พี่ตาจะบอด
เอออย่ามองแสงดิมองแสง
อุ้ย
นั่นแหละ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 
ล่วงแล้ว แสงสุดท้ายของ
แล้วสุดท้าย
แล้วเดี๋ยวพอมันเป็นกระบอกกลมๆแล้วเดี๋ยวมันจะแบบ
มันคืออะไรฮะ
อ่านั่นแหละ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 มามามาเดี๋ยวมา
ถ่าย slow motion สวยมากพี่
จริงเหรอ นี่ถ่ายใกล้ๆเลยเนี่ย
อ่ามาแล้วมาแล้ว
ไหนไหนอะ
ระยะประชิด
ไม่ถ่าย slow motion อะ
เป็นไงฮะวันนี้ความรู้สึกวันนี้ฮะอธิบาย
มือหรอกมันลวกก่อน
สวยค่ะ
ไม่ใช่ความรู้สึกความรู้สึก
ความรู้สึกสวย
อ่า
อ่านั่นแหละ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 
สวยอ่ะ
เอ
หวานหวานค่ะค่ะอย่าอย่าถึงมือนะคะ
อ ไม่ถึงไม่ถึง
สวย ถ่ายหน้ากูด้วยสิถ่ายอะไรแบบนั้นล่ะ ในนี้มันดูไม่สวย เราเล่นเราเล่น คือมันหมดแล้วค่ะทุกคน น่ารักมากเลยอ่ะ
เมาไหมเมาไหม
ไม่เมา
ไม่เมาเหรองั้นจัดให้
เมาไม่ได้ต้องทำรายงาน
โอ้ยไม่ต้องถาม
โอ๊ย
เป็นไงฮะท่านผู้นำ
อะไรคะพี่ มันแสบ
น้องแนนจะกลับแล้ว
มันแสบตา
เดี๋ยวนั่น
ให้อะไรคะ พี่นี่อะไร
นะเดี๋ยวเดี๋ยวเต้นทำไมเนี่ยไม่มีเพลงนะ แอนนี่